เอาเสียมา
กดกุหลาบครับ
ไปแล้วครับผม ไอ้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 โอ้ยมันเงึดแต่เนาะ เอา โอ้ย มาแบบเข่งๆแบบเข่งๆโอ้ย
ไม่ได้กินแล้วล่ะเบิดแก้วไว้ล่ะเต็มแก้ว
ไป เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันยุด
หวานเจี๊ยบ สาว
ว้า ว้าเจ้า ฟังอย่างนู้นฟังอย่างนู้นฟังอย่างนู้นฟังอย่างวางจ้ะ
ปลายาง
กับสวัสดีครับผมมื้อนี้มาหาเซียนออกเดินทางไกล นี่มาหาพวกน้องๆนะครับผมนี่มาเยี่ยมัมายาม
ครับ คร บ แบบเข่งๆครับนะ
ซ่องแมนแบบจริงๆไทยล่ะ
แบบเข่งๆ
นี่
สวัสดีครับนกกดกุหลาบครับ
นกกดหรือทรงกดก่อนน้อง
นี่
ช่องกดช่องกด
โอ้ทรงกด
เอาข่อยนี่นกกดมาหันดิ
หมอตั้งเปลี่ยนซื้อสามซื้อแล้ว
สามสี่แล้วบอกคนรอ
ซื้อบอสนี่ก็เมาโพด
แมน
เออ
แมนมาติ
ทรงกดนี้นะ
ทรงกดก็เมาโพดเลยเป็นนกกดแล้วซื้อมือน่ะ
เมาเขา นกกดมาดูนะ
อ่า
ท่อไปชีวิตยัง <laughs> ฟังรถเลย
วันนี้เขามาใส่มือนี่
เบอร์อันนี้
ภาษาหลัง มัน
หลังปราสาทครับอำเภอบันผือ
สาซ้อนตัว
จากเขา
อำเภอบันผืออุดร
สาซ้อนตัวของซีคนแล้วมาอาบน้ำนะ
บอสน้องเรามาแซ่บวก
เรียกบวก
มาหากินข้างวัดครับ
หลังปราสาทเลยเด้ไอ้ที่จริงเป็นหลังปราสาท
เห็นบ่ นั่น ตัดเขาโฆษณา <laughs> เดี๋ยวรอรุ่นนะครับผมมื้อนี้สิได้ประชันเมนูกันอยู่นี่มื้อนี้ ได้ประชันเมนูกัน
ครับ
เอาครับผมเดี๋ยวเจอกันเตรียมอุปกรณ์ ครับผม มา
ตาย
เขาจิต
เอาทุบ
หาพี่มั้ยหาพี่มั้ยหาพี่มั้ย
วนไป
เฮียรอ
ครับบวกเอาเงี้ยรอ
บวกพอทีมเสียเขาก็ไปตลาดครับ
ก็ได้
เขาจิรอไปเป็นชั่วโมงนึงพุ่นละ
รอครับรอมันสไลด์เนาะ
นี่อัน
เอา
เอาน้ำเลยแมว
น้ำเล็บแมวระบาดเลย
ผมก็ยานเรื่องแมว
เป้าขนาดนี้เอา
โอ้โห โง่ เป็นไดวะเนี่ย
เอา ส่งมึงตัว
จะบวกแล้วบู้นี่
แล้วก็ไป
มาเตรียมอุปกรณ์ครับ
คนละสิว่ายักเบ็ดบ่เป็น
ธรรมดาละระดับเซียนเนาะ <laughs> มีจีเอ็ดยังเปลี่ยนเนาะ
คอดเอาคือว่าบ่ยักเบ็ดน่ะ
เนี่ย ไป เดี๋ยวเขา
ไอ้
ไปหาเฮียครับผม
ผมแก้คนนี้
ใจเย็นใจเย็น ดึงต้นเนี่ย ได้แล้วครับผม นี่ตัวเดียวอีกละ
คือบ่เอาเนาะใส่มา
เดี๋ยวมันดวงน้อยตัวเดียวกัน
นี่เด้ตัว
ตัดเครื่อง เอาไว้นี่ก่อนตัวที่สอง นี่
อ่ะระวังนี่เป็นการหานี่ครับหา
มา
หาวัตถุดิบ
เหยื่อ
หาวัตถุดิบ <laughs> เขาบอกกินป่าแล้วก็ดิ
หาวัตถุดิบดิ
กระเดือน กระเดือนเพราะว่าเขาจะไปเอาอัน
ไปพอแล้วล่ะบัดนี้
นี่นะ
ไปรอส้มกันบัดนี้
บอกกับฟังคือไผ
นี่
ว่ากินนี่ว่า
เข้าไป เข้าไป ผมมีเราไป
เห็นมันนี่เนาะ
ไป เราต้องหาวัตถุดิบจังซี่เด้
เอาบ่ได้บ่
โอ้นี่แม่
นี่เก็บเห็ดอีกก้อน
จะได้บ่ครับไป จะคือบ่ครับท่าน
ท้องเบิ่งเลย
เนี่ยระดับเซียน
ต้น สานี่ป่าเลี้ยงครับเนี่ย
เขาต้องกินปลาเลี้ยงนี่แหละ
หลังจากที่เรา ได้ กระเดียนมาแล้วเราก็ นั่งถ่ายอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับ
เราก็ไปตลาดเนาะครับเนาะ
แม่นเราก็สิไปตลาดเราเอาใบเบ็ดไว้นี่แหละ
พอดีเที่ยง
อ๋อ แม่นครับ
ยังไม่ใช่เนี่ยป่านะ
น่าจะสาไต้บ่ครับโอ้
เฮ้ยเอา โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
บอกห่วงแห้งสั่นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ตัวใหญ่อยู่ดีเด้
เด็ดออกมาหลายดวงอยู่ครับยันได้ปลาไหล
ผมก็เลยทิปตรงเดียวบ่ครับ
แม่นเอาดวงเดียวพวกเราโอ้โหดวงหนวดครับ
บอกหยิบใส่ด้วย คือบอกว่ามันพังแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้ออกช่องใหญ่ด้วยนี่
บ่ได้ปิกบ่ครับพี่คือเป็นจังได
แม่น มันต้อง
อันนี้ครูบา อันนี้เอามาใส่
นั่นน่ะไหลเราบอดมึงเห็นบ่น่ะนั่นน่ะ
โอ้ยติดโอ้ย
เอาพี่น้องปลาขาวบัดนี้
เอาได้แล้วบัดน่ะ
พอได้รับ
ได้ปลาขาวบัดน่ะ
ปลาขาว
จะบอกไปได้ไหม
เอากันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
แม่พูดเลย
ตัวซ้ำได้ก็กันไว้ก่อน
แต้มแรกครับแต้มแรก
นี
โอ
แต้ม่แรกแต้มแรก
เป็นไงค้รับผม นี่ละ ผู้สาวผู้ใดที่ว่ามักซุ่มรอๆรวยๆแม่น
หากินบ่มัน จุ่มนี่บ่รอบ่รวยหากินมัน
บ่หมานเลย
<laughs>
อันบ่แม่นป่าสา ป่าทั้งอื่นก็อยู่บ่ได้สแตกกันดอก
โอ้มีอาการมีอาการ
ยังไงก็ได้รับปลาขาวรู้ว่า
เดี๋ยวยังสุกินระดับนี้แล้ว มีห้างมดแดงมาเท่านั้นล่ะ
โอ
ป่าไห้มเบ็ดมันดวงน้อยเนี่ย มีเบ็ดดวงใหญ่กว่านี้ป่ะ
น้องดวง
ครู
นั่นละ ดวงข้างดวงเงี้ยเดียวมาเถอะ
ครูเพิ่นมัน
โอ้ กูเพิ่นหมานเหียมึงเด้เนาะ
โอ้เฮียก็เรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นผู้มึงมันหล่นเนาะ
คุณปลาขาวหน่อย
เอาปลอมลงไปอีก
ว้ามันเงียบเบิดแล้ว
ปลอมลงปลอมขึ้นอีก
เดี๋ยวเหียมาวานไว้
เมียน
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ไปไป
เมียน
ไปเอาเห็นไป
ลิ้นมา
ไปเกี่ยวไหม
เห็นไหม
บอด
ลิ้นมาได้ป่ะ
เพียงฮอเลย
นี่
แต่ว่องบอก
กลางคอพี่ไหม
บ่
เออ
มีไอ้ตุ้มลาดิ
เตือมึงห้ามกินดิ
ฮะ พอแล้วพอแล้วบอสพอแล้ว มันจะเฮ็ดป่าบ่ได้
คอยไปกินไอ้กินนี่
แม่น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 
ร้อนแล้วครับไอ้
ไอ้บ่ไอ้
นอนนับ
มื้อนี้ห้องไปแท้ไอ้มื้อนี้ ลาบปลาขาวเริ่มไปแต่ปลา
เติมเอาเงี้ยพันนี่ละไป
คุณครับปลาตลาดบ่
ตลาดครับ
ตลาดมันเก่า
แม่นเขาถือเบ็ดไปพุ่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
โอ้ร้อนแล้ว
โอ้ สิมาเปลี่ยนแต่เงียอยู่นี่ก็อยู่เป็นแตกมันดอก เอา ความลงกันต่ำโพดมีแต่ปลาซิวได้กินเนี่ย ปลานิ้นมันอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ
เออ มันบ่ฮอดแหมงก็เจ็บบ่ ถึงแค่นึงยิกนึงยิก
3 ชั่วโมงผ่านไป
ตอนนี้ก็คิดว่าปลาน่าจะเบิดซาแล้วครับเนี่ย
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียว
มีเคียงสูบน้ำ
ก็สูบน้ำครับ
เอาเคียงสูบน้ำ สูบเสร็จแล้วเอาปลาแล้วก็สูบขึ้นมา
อุ้ย
เอาไปแล้วบ่
มีอาการมีอาการ
เหมือนแล้วเหรอเนี่ยหล่อนแล้ว
หลอนยี่ดีนะ มันดวงหน่อย ไปแยกดวงสีทองน่ะมัน เนื้อกองอะวะ
ร้อนแล้วครับ โอ้ เพิ่งได้ตัวเดียว ติดติดโอ้มาแล้วตัวที่สองแต้มสองแต้มสอง
มาแล้วพี่น้องตัวที่สองมันจะได้ก้อยปลาขาวนี่ละมื้อนี้
เบิดสายไปแต่ปลาขาวครับเนี่ย
เดียกเดียกแขนกับพ่อ
แต้มสองครับแต้มสอง
มันยิกหัวอีกนี่
ตัวครับ
ก็เป็นน้ำมวนเนี่ยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาไงก็เขาอยู่
บ่แม่นมีแต่ขาวนี่บอล
บอมีคออยู่เห็นอยู่ไอ้เห็นคออยู่พี่
มันปลาขาวปลาตะเพียนนี่
มาแล้วครับ
ไปยังวะ
แต้มนี้
ปลาขาวนี่นะ
แต้มที่3,000แต้มนะ
ถามมา3 ชั่วโมงนี่แหละ
ตัวที่ 3,000
ตัวที่3,000
แม่น
คิดว่า
เอา บ่ได้ยีหัวยังวัดอยู่วะ
หาอีกประมาณ
เต้นดีเลย
20ตัว
20ตัว
ค่อยได้2 ขีด
เออ
อีก5ตัวได้ลาบเลย
คำคมจังหวัดเนาะ คำคมคำคม
บ้านแหจะไว้
ไม่คมบ่
ทุกผมว่าบ่แตกอีกคนนะครับไอ้
ได้ป่าเด้อ บ่ได้ จวดเด้ โอ้เสือนี่ คือจะเปลี่ยน
ผมก็ไปไหว้วันกันแต่ใกล้ใกล้แต่สั่งคนไว้
สวัสดีครับ
โอ้มันบ่ฮอดดอกแต่สั่งเห็นบ่
คนนะ
โอ้ของแท้
ไปเลย
แต่กล้องบ่ได้ว่านแหยังคือ โอ้คือของคักแท้
โอ้ ต่ำไว้
โอ้ได้แตะปักกี้เดือด
ไปบ้านป่ากันนี้น้ำมันนี่แหละ
อู้ย
ได้ปักกี้เดือดตัวเดียว ไปแยกย้ายกลับบ้าน
ขากล้องให้ด้วยหัวหน้าเอ้ย เอา ไป
มันบ่เลิกดิเนี่ย
บลึกบลึก
บ่เลิกยัง ลองเหียใหญ่ๆนี่เรียบร้อย
มีจัด
บ่ได้พ่อตู่ขนาดบ้านหัวหันไปกลับบ้าน
ทำนั่นละไป ซอไป
คุณยายเดี๋ยวผมมันส่งอันออเดอร์น้ำปลาร้าให้ทั้งอันไลน์ด้วยครับมีคนสั่งมาอีกแล้วครับ
ไม่เฮ้ยยังครับ
กัวเก็ดปลาครับผมมื้อนี้สิก้อยปลาขาว
นี่นะครับ
ก้อยปลาขาว
เดี๋ยว
แม่นครับผมมื้อนี้
จังไหนเดี๋ยวผมโทรหาอีกรอบนะครับคุณยาย ครับเดี๋ยวผมส่งครับ สั่งแล้วผมจะเอาสลิปที่
ไหนหนาว
หน้าคนรอบ่
เพิ่นโอนเงินให้คุณยายนะครับ
เดี๋ยวหนาว ยิ้มแน่มานี่
ขอบคุณครับ
เอาขอคำคมนะครับ ขอคำคมเนี่ย
ฮะ
ขอคำคมเนี่ย
ไอ้แล้วคงมาเลย
หลังจากเขาคว้ามาแล้วบ่ซิก
แมน พร้อมแล้วอู้มันคือสงเดืองนะวะโอ้เอาเดี๋ยว
หายาก
ท่าเนี่ยบ่ได้ท่านี่บ่ได้
คนนั่งยาก
เออ
หายากเบิ่งได้เด้อมีแต่หุ่นเดียวกันเด้ออยู่น่ะ
บ่เอาเตาออกไป
นี่
โอ้แบบเฮงๆนี่ต้องวางกับพื้น
เออแบบเก่งต้องอยู่นี่เด้อ
โอ้ฟ้าขวดน้ำมาออกเนี่ย
ก้อยแบบดิบๆให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้คิดฮอดซุปเปอร์ดิบเด้อเนาะ
ก็บ่ถือกแล้วบัดนี้หอม
อ๋อมันบ่แม่นอันสมุนไพรเด้อน้องมันบ่ได้ซอยที่ปานนั้นปานใดเด้อ
บ่ มันบ่ได้ย้ำกันกว่านั้นบ่
บ่ได้ซอยที่ปานนั้นเลย
โอ้ย ตัวที่ว่าซอยหลุยอ่ะ
เออ สดจุไอ้
มันซอยจูได้ดี
แต่ว่าคันซอยอีหลีนี่สิสเต็ปนี่บ่
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ไปแล้ว
โห อยู่บ่เนาะบัดนี้
โอ้มีดบาดมือ
โอ้
โอ้ย
ของแท้แล้ว
เลือนเลยกูมันบ่เลือนแล้วน้องมันเข้าเลยตัวน่ะ
อย่าลืม
มันสิเยินๆนี่
โอ้ยเนียนๆเอาแบบเนียนๆเลยบอย
แม่น บ่ได้เด้ ซอยแบบมหาเซียนนี่มันต้อง
นี่เบื้องอันนี้เบื้องอันนี้
แบบคลาสสิก
ได้ซิกเบิ่งนะ
อู้เลินเลยวะ
ไปแล้ว
ใครอยืนบ่ขาดตรงนึงเนาะบ่มีเนาะบ่เข้าบัดนี้ซิ ไอ้อยู่ในกะกาไปเนี่ย
มี เขา ซอยหอมเสร็จเขาหั่นปลาเสร็จแล้วนะครับผม
เอา
ตามที่จริงแต่ที่แรกว่าจีบ่หั่นนั่นล่ะ
มันสิโหดโพดเด้
มีแต่คนบ่กล้ากินนะก็เลยหั่นเป็นท่อนเป็นท่อน ข้าวคั่ว ต่อไปเขาจีใจอันพวกเครื่องปรุงได้ป่ะเนี่ย
หกขว
ข้าวคั่วก่อน เขาจะใส่หลายเพราะว่ามันจีกรอบเกินไป ใส่พริก
พริก
มาคลิก
ใส่หลายมันจีเผ็ด ต่อไป
มันนัว
ผงชูรส
ใส่ปลาแดกพร้อมเด้อหยอดนึง
โอ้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 
นี่
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
น้ำปลา
น้ำปลา
เอาละ
มันคุกคิกคุกคิกกันนะ
ปลาแดกขวดเด็ด ครับไป
ต่อไป นะ
ประเดี๋ยวก็ จากอำเภอเพี้ยนพุ่นเหรอเนี่ย
หยอดใจเล็กน้อย ตัว หมูมีบวงเนี่ยบ่ <laughs> ต่อไปใส่ผักหอมได้ป่ะเนี่ย
ผักหอมครับ
ลงไป มา โอ้ครับผม
นี่นะครับแบบคิงมันต้องแบบนี้มันต้องบ่ล่าง
เอาต้องมนุษย์ก่อนดิ
คนนะ
เกียบเลยนี่ มา
เอาน้ำใส่ไปนั้น
เดี๋ยวเหลือข้างเดียวเดี๋ยวบัดนี้
ทางโอ้ใครอยู่เรือทางนั้นเนาะ
จากสองแม่น
โอ้ ดอกนี่ไหม เสียงหัวกับ signature แล้วเนาะ
แม่นอยู่บ่
ฮะ
ขาดได้หมดแดงเนาะ
ไงตรงนี้ เอาบอกจางเข้มกับจางก็บอกเลยนะ
เขา
เอาไปปิ้งดีกว่านั่นเป็นว่า
เป็นไง
แซ่บอยู่
ซีกบ่บัด
โอ้โหอย่าสั่น
โอ้ก็จะได้เข่าด้วย
อย่าสั่น
เนาะใส่เลย
มา
สุดยอดแบบบอกไปกันเลยทีเดียว
เขายังสิ
เป็นเลยกึบกึบบ่ บ่แหย่มันบ่ได้หัวใส่เลย
บ่มันขันเรามันบ่นั่นแต่เขาบอก
ได้ไปนี่
เอา
มา
มาหาเซียนบอด
มันต้องกิน เกินแบบเข่งๆอะนะมันต้องกิน คำยังไง ระดับมหาเซียนแล้ว
บอสนี่ต้องเอาเขากลับ
สำเนียงเนาะ
เขาไปทาน
โอ้ โมเมนต์นี่โมเมนต์ออกครับบ่
มา
โอ้ย
กิน บักนาวบีบใส่ดู นะ มา บักนาวสมๆแซ่บๆมา
โอ้คือติดซีกแล้วพี่บ่เนี่ย
พี่ครูเลย
โอ้ บล็อก
มันเข้มกับบ่บอกกันนี่เนาะ เอาจะกำไงเลย
ผู้หาเด้ผู้หาเด้บ่
นี่บัดนี้ผู้นี่บัดนี้เอ้า
อ่ะ
สุดยอดมือสีดใส่ถาดแล้ว
มาซิกยาวตักให้
ห่วย ไม่ใช่เลยไอ้
วีซ่ามาจะใส่อีกเรื่องนะ เอาบล็อกบล็อก
บล็อกมา
เป็นไง
อร่อย
ว้าว
ของแท้ตรงนี้แหละ
เอาไว้
ดีพี่น้องอย่าเบา
ตากล้อง
มาได้ได้มาได้ได้เอ้ยมาได้ได้
เออ
มาฮอด
เออมาฮอด
เออแม่นมาฮอดจุดๆนี้ก็ ต้อง
เสียบอีดีไอ้โจ้ คอยตีเจยังจะกินอีกเลยนะ
เอาแต่มีบักกูดขั้นนี่มันสีนั่น มันสิกรอบไปเลยเด้
เอาปั้นข้าวเขาเปียๆเข้าไป
ผู้นั่นบัดนี้ผู้ก็ยัง
เดี๋ยว
ห่วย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 
บนบอดบัด
มา
แล้วบ่
เออ
หลังจากที่ทั้งพี่ซีมมาแล้ว แบบเข่งๆวันเนี่ยเป็นไง
เที่ยแรกได้อันกินก้อยปลาดิบเนี่ย
มา
เอาพวกน้ำเนี่ยน้อง
เป็นไง
อู้แซ่บดีไอ้
มา
แบบเค็ง
มาเขามาใกล้ๆ
อู้ แซ่บแซ่บอีดีนุ่มแบบว่าบ่มีกลางเลย
เค็มน้อง
กูเลยซีมก่อน
ไม่ยังว่าเลยคนท่วงให้นึงแล้วได้คิดอะไร
บอกว่าจะเข้มสมไปนะ
เค็ม
บ่เนื้อปลาน่ะมันแซ่บ
เนื้อปลาน่ะมันได้
แม่น
แต่ว่ามันอยากออกเค็ม
มันบอกขาว
ทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลา
มันบอกขาวแล้วก็มันบ่หยาบ
เออ
มันบ่เป็นตะกินเลย
มันฟิกดิ
บาดนั้น
เอาติ๊ก
บาดนั้นว่าสิกินเป็นตัวว่าซั่น
นี่เบียบเข่งๆต้องเจอมาหาเซียน
ใส่
นี่
มาหาเซียน
เอาเกียร์มาท้าพร้อมเหรอแล้วก็ป๊อกครอบนะ
มาหาเซียนมายามเคียงเคียง
สุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยทีเดียว
บอกได้คำเดียว
เข็มเสียบบ่เสียบเบิ่งเอารถพี่น้องเหลือแต่สวรรค์
เป็นไง
บอกให้คำเดียว
บอกได้คำเดียว
บอกให้คำเดียวสุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยทีเดียว
ใครอยู่บ่พันศาสตร์นี้
สำหรับคลิปนี้น้อยเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ขอตัวละ
แมน
ยังไหนฝากไว้ติดตามน้ำ
ครับผมเพจมหาเซียน
เพจมหาเซียนกับแบบเพียงเคียงสตูดิโอครับ
ครับผม เดี๋ยวพอกันอีกทุกระบบไปเลย
ทุกระบบ
เออ
แม่นบ่สิแต่ว่าเขาจะมีคลิปเพื่อเพื่อนและความบันเทิงแบบนี้เขาบ่ได้แนะนำให้กินดิบน้อยเนาะ
แมนบ่แนะนำ
บ่แนะนำครับเพียงแค่มาเฮ็ดให้เบิ่ง
แมน
ว่ามันเป็นจังได
ครับผม
แต่ว่าก็ยังกินได้ปลาอยู่วะ
แซ่บบ่
เออ
ตลาดพี่
บอสตัวได้หน่อยเลยในสาเขาเนี่ย
ใจเย็น อีกกี่พี่ต่อไปครับผม
อ่ะเดี๋ยวเจอกันเนาะ
ครับผม
คนดัง
มาสำหรับคลิปนี้
เปิดกล้องนะครับ
ฟังอย่างเนาะฟังอย่างฟังอย่าง
เปิดยาง
ไปแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกัน
เออปิดกล่องตัวเนาะ
เออ